วันนี้มีส่งนี่ตัวนี้นะครับ อายุสามเดือนนะครับ เพศเมียนะครับส่งไปราชบุรีนะครับ อืม ส่วนนี้เด็กๆในจุดนี้อายุหนึ่งเดือนนะครับอายุหนึ่งเดือน มีจองไปสี่ตัวแล้วนะครับ นี่สีเขียวนี่ตัวนี้ติดมีจองแล้วนะครับตัวนี้จองแล้วตัวผู้นะครับสีเขียว สีแดงสีแดงก็จองแล้วนี่สีแดงตัวผู้ นะครับ สีน้ำเงินก็จองแล้วนะครับสีน้ำเงินจองเมื่อคืน นะครับ แล้วก็ตัวไหน สีน้ำตาล นี่จองแล้วเหมือนกันนะครับ ก็ยังมีตัวเมียนะครับตัวเมียว่างสามผู้หนึ่งนะครับตัวผู้นี่ปลอกคอสีเหลืองตัวผู้นะครับ นี่ตัวผู้ยี่สิบนิ้วด้วยตัวผู้ นี่ตัวนี้ยังว่างนะครับปลอกคอสีเหลืองแล้วก็ตัวเมียนะครับตัวเมียนี่ปลอกคอสีชมพู นี่ตัวเมียปลอกคอสีชมพู แล้วก็ตัวเมียปลอกคอสีฟ้า นี่ไงตัวเมียปลอกคอสีฟ้า แล้วก็ตัวเมียปลอกคอสีม่วง นี่ปลอกคอสีม่วงยังว่างนะครับ จุดนี้แปดตัว จองไปแล้วสี่ว่างสี่นะครับ อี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 